แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ผักก็คือจบนะคะ แล้วก็รอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะออนจะมาทำแกงเห็ด มีน้ำยะนางนะคะ ได้มาจากพี่มนนะคะ ออนก็เลยเอาน้ำยะนางมาคั้นสดๆนะคะ แล้วก็จะมีเห็ดสองชนิดนะคะ ไม่เยอะเราแกงกินแค่แบบว่าคาบหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวออนจะใส่พริก อ้อ อันนี้ดอกสุกินีนะคะ ออนไปตัดมาแล้วก็จะมีพวกตะไคร้แล้วก็มี ใบแมงลักนะคะ ใบมะกรูด <coughs> สวนเราเอง แมลงวัน แมลงวันก็ออกมานะคะแล้วก็เดี๋ยวออนจะใส่ อันนี้นะคะทุกคน ก็จะเป็น พริกแกงที่ออนโขลกไว้เองนะคะ แมลงวัน เดี๋ยวพอเราเปิดปลาร้าเท่านั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวก็มา โอเค นี่เป็นเบคอนนะคะ ออนจะใส่เบคอนลงไปด้วยสูตรของออนเองนะคะ ออนชอบแบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้ว เราก็จะเป็น ตะไคร้นะคะ เดี๋ยวออนเราใส่ตะไคร้ลงไป ตะไคร้รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ อากาศร้อนมากค่ะเพื่อนๆ ร้อนจริงๆ แต่ว่า ออนออกมาทำข้างนอก เพราะว่าข้างในเราทำแล้วกลิ่นมันไอฉุนเนาะ ออนก็เลยต้องมาทำข้างนอกแทน ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ใส่เห็ด เดี๋ยวพอน้ำเดือดเขาก็สุกแป๊บเดียวใส่เห็ดลงไป ต้องรีบทำนะคะ เพราะว่า ร้อน เห็ดก็ยาวเลยไม่ได้ตัดนะคะ เห็นวุ้นเส้นเพราะว่าวันนั้นทำสุกี้นะคะ แล้วก็เลยมีเห็ดเหลือ ออนก็เลยเอามา ทำแกงเห็ดนี่แหละทุกคน ส่วนผักเดี๋ยวเราเอาใส่ทีหลังเนาะ เสร็จละ ร้อนเอ้ย ร้อนมากค่ะเพื่อนๆแล้วก็รอให้ น้ำเดือดก่อนนะคะ ยะนางก็เข้มข้นมากนะคะ แล้วก็ ออนมีข้าวเบียร์นะคะ ข้าวเบียร์ที่เราทำ อันนี้ตำเองนะคะ เดี๋ยวคนคนหน่อยเดี๋ยวเขาไอ้นั่น เดี๋ยวเขาจับกันเป็นก้อนนะคะ ทุกคน ตำข้าวเบียร์ใส่ด้วย ค่ะ เห็นเพื่อนๆได้กินแกงเห็ดละโงกแกงเห็ดไข่แกงเห็ดปวกเห็ดโคนเนาะ เห็ดปวกบ้านเราเรียกเห็ดปวก แต่บ้านใดภาษากลางเขาเรียกอะไรเห็ดโคนเหรอ ร้อนนะคะทุกคนดูหน้าตา แต่ว่าออนต้มปลาร้านะคะ ออนก็เลยไม่อยากทำข้างใน เพราะว่ามันกลิ่นนะคะ กลิ่นอับกลิ่นอะไรอยู่ข้างในนะคะ ทุกคนอ่ะ พอเสร็จแล้วออนก็จะปรุงรสลงไปเลย วันนี้ออนไม่ปรุงอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็มีผงชูรสนะคะ ผงชูรสออนใส่ลงไปเลย ออนชอบนัวออนก็ใส่นัวของออน แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าออนได้ยี่ห้อนี้มาวันนั้นไปได้2เหรียญ49 สองก็ตกประมาณขวดละ70ไม่รู้ขวดเท่าไหร่นะคะ ก็ใส่ลงไปบ่วงหนึ่งนะคะแล้วก็โคเลโคเลเลยนะคะ โอ้ยร้อนนะคะทุกคนค่ะ โอเค แค่นี้ละค่ะ ไม่ได้ปรุงอะไรเยอะแยะนะคะ โอเคแมลงวันกำลังเริ่มมาแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใส่ผักก็คือจบนะคะ แล้วก็รอให้ผักสุกนะคะ เราก็ตักขึ้นเลยนะคะทุกคนดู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 แกงเห็ด แกงเห็ดแม่น่าอร่อยมาก โอ้โหแมลงวันอ้าหิวแมลงวัน โอเค เดี๋ยวตักฟองฟองเขาออกก่อน น่าอร่อยมากเลยทุกคน โอเคนะคะ โอเค บาย